สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะจะพาทุกคนนะคะมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ จะเป็นโมเดลนะคะทุกคนเอาไว้ติดที่ไหล่นะคะ มีชื่อว่า ยี่สิบสี่ เค Digito Buddy ค่ะ ชื่อคุ้นๆนะคะเนื่องจากว่ามาจากแบบนี้เลยค่ะ Solarpunk Simulator นะคะสำหรับวิธีการรับไอเทมค่ะทุกคน ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยเคยดูคลิปนี้มาแล้วนะคะทุกคนเป็นของลับนะคะ ก็คือก็จะได้รับของฟรีชิ้นนี้ไปค่ะ เมื่อเรานะคะจอยเข้ามาใน map ค่ะทุกคน เราจะได้เป็นแบชนะคะมาที่ด้านขวาล่างค่ะ พร้อมกับของฟรีชิ้นนี้ไปค่ะ โดยเงื่อนไขค่ะทุกคนเราจะต้องโหวตให้ถูกคนนะคะ อย่างของเราเนี่ยโหวตดิจิตอลนะคะทุกคน เมื่อเราเข้ามาใน map เนี่ยเราก็จะได้รับแบชแบบนี้เลยค่ะ พร้อมกับของฟรีชิ้นนี้ไปด้วยค่ะ ในส่วนของใครนะคะทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ได้มาโหวตดิจิตอลไว้ก่อนนะคะทุกคนอันนี้เนี่ยจะไม่ได้รับของฟรีชิ้นนี้นะคะ ตรงนี้นะคะตรงโมเดลตรงนี้เนี่ยเขาก็จะถูกเปลี่ยนแล้วนะคะทุกคนก็จะเหลือแค่คนเดียวนะคะ ที่เป็นผู้ชนะค่ะ แล้วก็จะมีโมเดลของฟรีนะคะ ตั้งไว้อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเลือกถูกคนนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยจอยเกมเข้ามาค่ะ เราก็จะได้รับของฟรีชิ้นนี้ไปเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ยังไงก็ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย